สวัสดีค่ะท่านนายกขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับโครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตรนะคะ คือโครงการมีวัตถุประสงค์อย่างไรในการจัดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
เพื่อให้ประชาชนนะครับและชาวบ้านนะครับที่ร่วมฝึกอบรมนี้ ได้สร้างอาชีพได้ทำผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะครับซึ่งจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ค่ะแล้วมีกลุ่มเป้าหมายในอาชีพที่จัดโครงการนี้ขึ้นมามีกลุ่มเป้าหมายอาชีพอะไรบ้างคะ
ก็มีอาชีพที่ แม่บ้านอสมและชาวบ้านนะครับและประธานชุมชน และอสมในเขตเทศบาลตำบลหินดาดของเรานะครับที่จะมา ฝึกอบรมแล้วก็ทำเป็นอาชีพนะเพื่อกระตุ้นนะครับให้ประชาชนชาวในเขตเทศบาลของเราได้ มีการกระตุ้น อาชีพซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับก็จะทำไว้กินเองเพื่อใช้จ่ายลดรายจ่ายในครอบครัวครับ
ค่ะ แล้วในโครงการฝึกอาชีพอะไรบ้างคะได้อาชีพอะไรบ้างในการฝึกโครงการนี้ขึ้นมา
ก็การฝึกอาชีพนะครับทางเทศบาลตำบลหินดาดของเราก็ทำมา 2-3 อาชีพแล้วนะครับสานตะกร้าครับทำอะไรที่เราทำมาหลายๆอย่างที่เราทำเราก็พยายามทำที่อาชีพในเขตเทศบาลของเราเพื่อ จะได้ให้น้องๆฝึกอาชีพนะครับโครงการในอนาคตนะครับเราก็จะทำเป็น หนึ่งสวนสมุนไพรของเทศบาลตำบลหินดาดอีกต่อไปครับ
ค่ะแล้วคิดว่าชุมชนได้อะไรบ้างเกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
การแปรรูปการปลูกผักการอะไร หัวระพาการคล้ายอะไรเนี่ยครับเป็นการลดรายจ่ายก็จะได้ไปนำไปใช้แล้วนำไป ทำให้มันดีขึ้นนะครับพืชสมุนไพรทุกอย่างที่เราจะทำก็จะทำให้มันดีขึ้นเสร็จแล้วก็จะได้นำไปใช้ ก็วัตถุประสงค์ก็คือ เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านนายกที่มาให้ความรู้พวกเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.ขออนุญาตสอบถามท่านผอ.วินัยมาศโคตรสูงนะคะวันนี้ผอ.มีแนวคิดอย่างไรที่นำนักเรียนมาอบรมโครงการในวันนี้นะคะ แล้วมีแนวคิดจะพัฒนาอะไรให้กับนักเรียนของโรงเรียนเรานะคะเกี่ยวกับการเรียนรู้การสอนของโรงเรียนค่ะ
เรียนท่านนายก ชอบพิ นายกชอบพินโยนะครับท่านนายก เทศมนตรีตำบลหินดาดนะครับ และก็ท่านวิทยากร วันนี้ได้นำนักเรียนนะครับ ได้มาศึกษาเรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะครับ เป็นโครงการแปรรูป ผลิตภัณฑ์นะอาหารทางการเกษตร วันนี้นักเรียนนะครับ ซึ่งเรียนในเรื่องของชีววิทยา ซึ่งมันจะสอดคล้องกับพืชสมุนไพรอะไรทั้งหลายนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยพานักเรียนมาดูของจริง
สุดยอดค่ะ
แล้วก็มาลงมือปฏิบัติ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าพืชสมุนไพรนั้นมันเป็นพืชที่ว่ามีประโยชน์
ค่ะ
นะครับ แต่คนไทยเรายังไม่รู้สรรพคุณเท่าที่ควร
ไม่รู้การใช้ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดคุณค่าทาง
ค่ะ
ด้านสมุนไพรด้านอาหาร
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็เลยอยากให้นักเรียนนั้นมาเรียนรู้
ค่ะ
ในของจริง ก็คิดว่าท่านวิทยากรคงจะพานำทำ
ยินดีค่ะด้วยความยินดี
แล้วก็ ชี้ถึงประโยชน์คุณค่าทางโภชนาด้วยอะไรด้วย
ใช่ค่ะได้ค่ะ
นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ต้องมาหันพึ่งสมุนไพรกันแล้ว
ใช่ยิ่งเด็กรุ่นใหม่นี้เขาไม่ค่อยกินผักกันเนาะ
ครับผมใช่ใช่ใช่
ไม่ค่อยรู้เรื่องสมุนไพรเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นสมุนไพรเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ ใช่
ก็ขอบคุณท่านนายกนะครับ ที่ท่านได้จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ผมเองก็พานักเรียนมาแจมนะมาแจมมาเรียนรู้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นจะให้นักเรียนเอาไปทำที่โรงเรียนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ได้ทราบข่าวว่าท่านนายกจะทำสวนสมุนไพร30 ชนิด เดี๋ยวโรงเรียนก็จะมาดูตัวอย่าง
ค่ะ
มาเรียนรู้เสร็จก็ไปทำที่บ้านนะครับ ไปทำที่บ้านแล้วก็ไปบริโภคเองนะครับ กินเองดีแล้วก็บอกต่อกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็โครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนับสนุน แล้วก็จะนำนักเรียนมาดูทุกปี ถ้าท่านทำเป็นสวนสมุนไพรที่มี เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบใจนักเรียนทุกคน ขอบคุณคุณครูที่พานักเรียนมานะครับขอบ
งั้นเราก็ขอขอบคุณท่านผอและพิธีกรในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะดีค่ะ
ครับ
ขออนุญาตให้แนะนำตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อสุภาวดีจันทร์หัวโทนนะคะ
ค่ะ อันนี้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อันนี้เป็น fresh spring roll หรือว่าปอเปี๊ยะสด เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ข้างในผักเนี่ย มันจะมี เป็นผักสมุนไพรจะหลักๆที่ขาดไม่ได้คือต้องมีผักสลัด มีกะหล่ำปี มีแครอท มีผักชีสะระแหน่โหระพา แม้แต่ดอกไม้เราก็มาทำได้ ดอกอัญชันนะ มันเป็นสามารถกินเป็นผักสดได้ด้วย เราไม่ต้องไปใส่ปูอัด ไม่ต้องไปใส่ เนื้อสัตว์ บางคนเขาใส่หมูสับใส่กุ้ง เพื่ออัพราคาได้ แต่ถ้าเราเพื่อสุขภาพจริงๆไม่ต้องใส่เอาเฉพาะผัก แล้วน้ำจิ้มเนี่ยก็จะมีหลากหลาย แล้วแต่สไตล์คนจะชอบ น้ำจิ้มจะมี อันนี้เป็นคนที่ชอบรสจัดก็อาจจะเป็นซีฟู้ดเนาะแล้วใครที่ชอบแบบสไตล์ฝรั่งหน่อย มันก็จะเหมือนสลัดเอามาห่อเนาะอันนี้เป็นน้ำสลัดเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไทยๆหน่อย เป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะมันจะออกหวานๆเนาะ No อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวานๆออกไทยๆ adapt ได้หลายอย่างลูก โอเค
แล้วต้นทุนการ
ต้นทุนกล่องนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 บาท
แล้วกำไรล่ะคะ
เราขาย 40 บาทได้สบายเลย แต่จะบอกว่าถ้าจะขาย 40 บาท คุณจะต้องคุณภาพ ผักจะต้องสด แล้วก็การขั้นตอนการประกอบการปรุงเนี่ยก็ต้องสะอาดทำให้มันดูน่ากิน ถ้าจะ up ราคาขึ้นมาหน่อย ก็คือใส่กุ้ง ก็ 45 บาทก็ได้ เนาะ
แล้วสามารถไปจำหน่ายที่ไหนได้บ้างคะ
อันนี้นักเรียนสามารถที่จะเอาทำแล้วมาขายที่โรงเรียนได้ คนที่เป็นสายเพื่อสุขภาพพวก healthy เนี่ย รับรองมันเป็น item ที่เขาสนใจอยู่แล้วเนาะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
อันก็ขอขอบคุณนะคะที่มาให้ความรู้วันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดี แล้วเอาไปต่อยอดนะ มาสอนวันนี้คือทุกคนจะต้องต่อยอดนะ เอากลับไปทำวัตถุดิบพวกนี้เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะ เอาไปต่อยอดเราเอามาขาย แล้วบอกให้คุณครูรู้ด้วยว่า ไปถึงไหน <laughs> โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ ให้แนะนำตัวนะคะ
ค่ะ ชื่อนางเย็นจิตเทียนทีลานะคะ อยู่กลุ่มส่งเสริมอาชีพนะคะ อันนี้จะมาสอนทำกล้วยฉาบนะคะ กล้วยฉาบมาจากวัตถุดิบคือกล้วยดิบนะคะเป็นผลิตผลทางการเกษตร ถ้าเกิดว่าเราจะไปขายแบบนั้นมันผลผลิตมันได้น้อยเนาะเรามาแปรรูปมันก็จะได้มูลค่าเยอะกว่า แล้วมันจะมีมูลค่าทางอาหารเยอะกว่าพวกนั้นนะคะ อันนี้ขั้นตอนจากกล้วยดิบนะคะ เราก็นำมาล้างน้ำนะคะ แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำเสร็จก็ปอกเสร็จก็มาล้างน้ำเกลืออีกขั้นตอนหนึ่งพอล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วก็จะมาสไลด์ให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ไปผึ่งแดดนิดนึงให้มันยางมันกามไป เสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ให้น้ำมันร้อน แล้วก็เอากล้วยลงไป เอากล้วยลงไปเสร็จทอดให้เหลือง ตักขึ้นมา พักไว้ให้น้ำมันสะเด็ด เสร็จแล้วเราก็จะไปคลุกปาปริก้านะคะ ขั้นตอนตำกล้วยปาปริก้านะคะ แต่ว่ากล้วยฉาบสามารถทำได้หลายอย่าง จะแบบเค็ม เค็มแล้วรสเนยนะคะ ก็ทำได้แต่อันนี้คือปาปริก้า แล้วก็จะมีรสหวาน คลุกกับน้ำตาลนะคะ อันนี้เราก็จะทำให้มันทั่วกันนะคะ ก็อย่างนี้ได้ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปแพ็คเป็นถุงนะคะ เพื่อที่จะส่งขายนะคะ ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวนะคะ
ค่ะ ชื่อยุพาพรนินเพชรนะคะ
ค่ะสมนพรชูตระกูลค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำมีอะไรบ้างคะ
ก็มีน้ำ มีใบเตย มีตะไคร้ มีขิงค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง ถ้าชอบไม่หวานนะคะ ถ้าลองชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาล
ก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ